วันนี้นะคะ เราหลังจากที่ได้ทำอาหารกันแล้วนู่นนี่นี่นั่นกันไปนู่นนี่นั่น หลายคนบอกว่าอยากรู้ว่าเคล็ดลับสุขภาพและความงามของแม่ๆถ้าเกิดว่าบางทีอะเราออกจากบ้านอะเป็นสิ่งที่เราขาดไม่ได้เลยสามอย่างในแต่ละวันอะมีอะไร
อืม อืม
ซึ่งแม่เนี่ยเขาเคยบอกไปแล้ว
ใช่แล้ว
ว่าเคล็ดลับของเขาอะ
อะไรอ่ะ
คืออะไร
เยอะคืออะไร
คืออะไรโยเพื่อน
แป้ง
อ่า
เขาบอกเขาต้องหน้านวลเขาหน้าไม่นวลเขาออกจากบ้านไม่ได้
แล้วก็มีลิปมันลิปสติกอะ
แล้วก็เลยอยากรู้ว่าหลายคนอยากรู้ว่าแล้วของแม่แม่ท่านอื่นเป็นอะไรกันบ้าง วันนี้ก็เลยจะมาเปิดเผยนะคะว่าเคล็ดลับแต่ละคนที่แบบเออสวยสุขภาพดีถ้าเกิดว่าออกจากบ้านไปเนี่ยขาดไม่ได้คืออะไรเราเริ่มต้นที่อาติ๋วกันดีกว่า
เอออาติมี
ได้เดี๋ยวเดี๋ยวเปิดให้ดูเลยนะคะนะก่อน
อาติ๋วนี่แบบกระเป๋าแบบว่าดูแบบหวานใช่อาติ๋วเหรอคะ
เนอะ
ไม่ใช่หรอกค่ะเพื่อนให้ค่ะ
กระเป๋าที่พิการซื้อแจก
ใช
อ๋
ใช่ไหม
่ใช่ไอ้ติ๋วหนึ่ง
ออย่างแรกคืออ๋อแป้งก็ต้องมีอะคะแป้งนี่คืออาติ๋วแบบว่าขาดไม่ได้
แป้งต้องมีค่ะ ขาดไม่ได้ค่ะต้องเผื่อเผื่อเอาไว้เติมเผื่อ
เพราะว่า คือแบบว่าหน้ายังไงเราหน้าเราต้องมีแป้งใช่ไหมคะ
อย่างใช่ค่ะอย่างหนึ่งก็คือลิปสติกค่ะ
อ๋อลิปสติกมีวิธีเลือกไหมคะสำหรับ
อืม
มันต้องมีแป้งด้วยเหรอ
สาวที่แบบเราไม่ได้ขาวมากเงี้ยเราก็จะแบบว่า
ไม่ควรนะเราเราไม่ควร
สีสีแดงอาติ๋วส่วนมากจะสีเข้มเข้มลูก
พี่ดาเป็นคนไม่ทาแป้ง ไม่ทาก็ไม่ก็บอกไม่มี
คือของอาติ๋วอะจะเป็นคนใช้สีแดงที่เป็นแดงออกไม่ได้แดงแป๊ดอะไม่ได้แดงแป่นนะเนอะเป็นแดง
เออแดงเข้มเข้มมาค่ะแดงเข้ม
แดงคล้ำคล้ำหน่อย
ที่สีกำกับเขาเรียกว่าสีก่ำไหมแม่เป็นปะคะ
แดงมะเหมี่ยว
รูบี้เหรอรูบี้ก็ไม่
อ๋อเป็นแบบเหมือนมะเหมี่ยวหน่อยอย่างเงี้ยแดงมะเหมี่ยวซึ่งใครที่เป็นโทนผิวอาติ๋วอะไรอย่างเงี้ยหรือมา
เออมะเหมี่ยวอะเนาะ อืม
ต้องใช้
ใช้
ใช่
นี้
ใช้แดงนี้ได้เลยมีวิธีเลือกไหมคะว่าต้องแบบนุ่มนิ่มติดทนนานอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ คือ ไม่จำเป็นนะคะเดี๋ยวนี้
ให้มันมีสีก็พอ
ให้มันมีสี
แต่เนื้อแห้งๆใช้เหรอที่ทำให้ปาก
อ๋อแห้งๆ
แมทอะ
แห้งๆไม่เอาไม่เอา
ไม่ใช้ matte ไม่ใช้ อาติ๋วไม่ค่อยชอบ matte
อ๋อแมทมันปากแห้งเนอะก็เลือกสีที่มันทำให้เรามีสีสันบนใบหน้านิดนึงอะ
เออมัน ใช่ เพราะว่าอาติ๋วจะต้องลิปกลอสตลอด
อ่ะอันนี้ก็ชิ้นที่สามเป็นลิปกลอสเหรอคะ
ค่ะใช่ค่ะ
อ๋อ ก็คือต้องมีลิปกลอสขาดไม่ได้ก็เป็นสามชิ้นของอาติ๋วแป้งลิปมันลิปสติกสีแดงมะเหมี่ยวถ้าเกิดไม่มีขนตาไม่มีขนคิ้ว
ติดลิป ตามชิ้นก็ค่ะ ใช่ ถูก ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่สนใจ
ไม่เป็นไร สามารถใช้แค่นี้ได้
จะ ได้ค่ะ ติดเผื่อว่าอุ่นใจอยากสวยเพิ่มเติม
อ๋อ
อ่า อยากสวยเพิ่มเติม
อาก้อยล่ะคะ
แล้วก็ก็มีให้ดู
มีใบแค่เนี้ยเหรอคะที่การ
ใบเล็กมากอาก้อยเนี่ยสามอย่างของอาก้อย
มีกระจก
คือกระจกขาดไม่ได้
กระจกขาดไม่ได้ที่ต้องมีขยายด้วย
อาก้อย อ๋อก็หนูก็เลยจะถามว่าเราไปสมมติเราไปตามห้างเสาที่เป็นกระจกเราอย่างนี้ได้
ไม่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 
มันมันมันเล็กไปใช่ไหมคะ
ใช่
เราต้องขยายเหมือนแม่เลยอ่ะแม่ก็คือขาดขยายไม่ได้เราต้องขยาย
ใช่ ใช่ ใช่แล้วก็ยาหยอดตา
ยาหยอดตา
ใช่เพราะเราเป็นคน
ตาแห้ง
ตาแห้ง
ก้อยเขาตาแห้ง
เนี่ยนะก็ต้องใช้หยอดตาไม่งั้นตามันจะแดงเพราะว่าเพราะว่าเปลี่ยนเลนส์ตามาแล้วเนี่ยมัน
อ๋อก็ต้องแบบคือถ้า คือ
อ๋ออ๋ออ่าอ่าอ่า
จะมันจะตาแดงตาแห้ง
ตาแห้งใช่ใช่
อ๋ออาก้อยเปลี่ยนเลนส์ตาเหมือนเลเขาเรียกว่าทำเลสิกป่ะคะ
ใช่ ไม่ใช่ค่ะ
ไม่เลสิกที่แม่ทำไงใช่ของแม่คือเลสิก
คือเลสิกก็คือเลสิก
อ๋อ
เปลี่ยนเปลี่ยนเลนส์ตาก็คือเปลี่ยนเลนส์ตา
อ๋อ
เออ
แล้วก็ลิปสติกต้องแดงเท่านั้น
แดงก็นะ
ต้องอันของอาก้อยจะเป็นอีกแดงหนึ่งจะเป็นแบบว่าแดงแจ่มแจ่ม
ใช่ ใช่อาก้อยกับจิ๋วแดงคนละแดง
อ๋อใช้แบบนี้ใช่ไหมคะเราไม่ใช้แบบเป็นแท่งๆเนื้อเราใช้แบบเป็น
อันนั้นอันนั้นไม่ค่อยแดง
สะไม่สะใจ
ไม่เหรอใช่
อ๋อเหรอ
อันนี้เราต้องแดงเท่านั้นนี่มีวิธี
ไหนพี่ตาโอ้โชว์ด้วยโชว์ด้วย
อาอาก้อยต้องสาธิตวิธีทาปากแดงให้มันไม่เลอะไม่เนอะปากแดงมันยากนะคะ
ต้องดู ต้องดูเดี๋ยวขอกระจก
ต้องดูต้องดูอันขยายด้วย
โอ้โหแดงจริงด้วยเออ
ปากแดงมันยากนะก้อยมันจะเลอะง่ายแล้วมันจะแบบว่าเหมือนแบบมันมัน
นะ เออ เออแดงจริงด้วย โอ้โห
โอ้โห
เออเออเออแต่เขาเป็นคนทาสีแดงแล้วเขาโอด้วย
เขาขึ้น
เขา
นะ
เห็นไหมเอ
ขึ้นเขาทาสี
เออ
ต้องแดง
แดงขึ้น
อ
เนี่ยคนละแดง
แดงแป๊ดเท่านั้น
ใช
แป๊ดใช่
นั้น
่
ใช่
ถ้าเผื่อไม่แดงไม่มีแรงพูดเลย
<laughs> สมัยก่อน
ค่ะแล้วก็จะบอกว่าตอนนี้เขาใส่แมสก็ต้องทาปากแดงลงมา
ฮะ
คิ้วไม่มีช่างมันเพราะตาก็ไม่ทำอะไรไงเออ
ใช่ ใส่แมสยังไงเขาก็ เขาก็ทา
ก็แต่ว่ายังยังไงในแมสอะต้องปากแดงอย่าง
ต้อง
ต้องปาก
นี้เหรอคะ
แดง
แดง
คือบางทีต้องเปิดออกมากินนู่นกินนี่ต้องเห็นแดง
ใช่
อ๋อปากเราก็ต้องแดงแล้วเราจะ
แดง
อืม
เลอะแมสไหมคะ
ไม่เลอะ
ไม่เลอะ
เออเก่งเนาะ
แล้วกินเสร็จแล้วก็
เพราะเนี่ยเดี๋ยวให้แห้งเพราะมันเพราะมันเป็นเอ่อ matte gloss
อ๋อเป็นกอส
เพราะมันเป็น matte ด้วยแล้วมันเป็น gloss ด้วยมันจะมันมัน
เออ
อ๋อก็คือ
ฉ่ำๆใช่ใช่แล้วเราก็ปิดไว้
ไม่เปื้อน
แล้วพอเปิดปุ๊บปุ๊บ
เออ
เปิดมาก็สวย
ไม่เปื้อน
เออแต่แต่แต่เขาทาสีแดงขึ้นด้วยนะ
เพราะว่า เออเขาทาสีแดงขึ้น
เออไม่รู้แดงพอไหม
อ๋อพ
โอ้โ
เออเออ
อยังน้อย
ห
ไม่พอเติมเติมอีกนิดนึงมันซีด
ขึ้นมาสีซีดไปนิดนึงนะ
ไม่น่าจะ
ไปนิด
ซีดซีด
เพื่อนใช่ไหม
ต้องเติม
ไป
คะ
ต้องเติมเติมเติมนิดนึง
จ้ะซีดซีด
อาก้อยค่ะมีมีเคล็ดลับไหมคะทาลิปสติกสีแดงยังไงให้มันไม่ติดฟันอะ
ก็ต้องเติม
เออ
เพราะว่ามันมันเลอะง่ายมากเออไม่เห็นติดเลย
ไม่ติด
ไม่ติดเพราะ
อะ
เออ
อาก้อยเขากินหมด
ไม่พอก้อยเขาเอ่อริมฝีปากเขาจะเจือเจือนิดนิด
เขากิน อาก้อยเขากินหมด
อ๋อ
ปากเขาจะเจือเจือเจือ
อาก้อย
การทาลิปสีแดงเข้มแดงแป๊ดแป๊ดอย่างเงี้ยมันยากเพราะว่ามันต้องทาการทาให้สม่ำเสมอก็ยากแล้วมันเลอะง่ายเดี๋ยวก็เลอะฟันเลอะขอบออกมาแล้ว
ไม่เลอะฟัน
เออใช่
เออ
ก็บางทีเลอะมือ
ใช่
ใช
เลอะเทอะไปหมดเลยอย่าง
เออ่ใช่
อันนี้
เงี้ยค่ะ
ใช่ใช่
จะไม่
แล้วเวลาที่มันจางลงอ่ะปกติถ้าเป็นสีอ่อนเราจะไม่รู้สึกว่าลิปมันก็แค่จางแต่แต่
ใช่อันนี้ใช่
มันเลอะ
ลิปสีเข้มอ่ะเวลามันจางอ่ะมันจะเห็นชัดเลยว่าบางทีขอบมันอยู่แต่ข้าง
มันจะเห็นชัด ชัดใช่
ใช่
ในอ่ะมันหายแบบ
เออ
มันยากจริงๆมีไหมคะ
ใช่
ไม่ค่อยอ่ะไม่ค่อยไม่ค่อยมีปัญหา
โอ้ ทาจนชินแล้วอะ
เออดูสิ
เราก็ทาปกตินี่แหละแล้วก็มันมันเป็นที่บางคนบุคคลด้วยนะ
ใช่
ปากริมฝีปากแต่ละคนด้วย
มัน เพราะอย่างบางคนเนี่ยทาแบบเนี้ยทาแบบยี่ห้อเดียวกันเลยสีเดียวกันเลยแต่ว่าเขาก็เลอะ
มันนั้นเลอะมือเลอะ
ใช่อาอีทก็ว่าอาอีทเลอะแน่เลยใช่
เลอะแมสเลอะไปหมดเลยอะ ดูแม่ดูแม่ดูสายตาแม่ที่มอง แม่บอกว่า
นี่ให้มาแล้วนะหนึ่งอัน
เหรอเหรอเหรอ
แต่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 แม่ทานไม่ได้หรอกให้อย่างเงี้ยกลัวจะเลอะกลัวจะเลอะสิ
แม่ทาเลอะ แม่เลอะ
เลอะใช่ไหมโยนะ
เห็นไหมมันยากนี่ก็คือสามสิ่งที่อาก้อยขาดเราไม่ไม่สบายใจ
ใช่ค่ะขาดไม่ได้ไม่ได้ค่ะไม่ได้เลยขาดไม่ได้
ถ้าถ้าขาดสมมติว่าไหนลืมเอาลิปแดงมาทำไงคะ
กลับไปบ้านสิ
กลับบ้านให้ให้ให้ messenger เอา
กลับบ้านเลยเหรอคะ
หรือหรือถ้าไม่กลับบ้านเขาก็ไปเข้าห้างซื้อใหม่
ไปให้ ซื้อใหม่
แป้งก็ไม่มีไม่
เหรอ
ใช่
ไม่มีไม่
สนใจเห็นไหม
เขาไป
สนไม่ไม่ทาแป้ง
เขาไปซื้อใหม่เขาไปซื้อจริง
หนเดียว
นี่นะคะอ้าวก็ถ้าใครผิว
ๆเขาพอแดงเขา
แดงสดอย่างเงี้ยค่ะ
อืมถ้าผิวขาวสวยอย่างอา
เออ
ใช
ใช่
ก้อยนะ
ก็
่
ก็
ทาได
เออทาน
ผิวแดง
เห็น้ปากก็แต่ไกลนู้นเลยอ่ะ
ได้ใช่
อืม
ของอาอีล่ะคะ
อาอีทก็คือต้องมีกระดาษซับมัน
สามอย่างที่ขาดไม่ได้
สามค่ะก็คือกระดาษซับมัน
เราใช้ทิชชู่แทนได้ไหมคะ
ก็ได้ค่ะแต่ว่าถ้าเผื่อซับมันเนี่ยบางทีมันก็อาจจะทำให้เราไม่ต้องเติมแป้งเพราะแป้งการที่เติมบ่อยๆมันก็น่าจะหนาใช่
เออซับแล้วหน้านวลน่ะเหรอ
แต่จริงๆอาอีเป็นคนเดียวที่พกซับมันในบรรดาแม่ๆนะ
ไหมคะ แต่
อืม
เออ
เออต้อง
เพราะว่าหน้าก็จะไม่มันแล้วอย่างแม่ก็ไม่มัน
เหรอคะอาอีทยังมี
เริ่มใช้มาชาติหนึ่งแล้ว
แต่อีทเขา
ยังมีที
หรอคะ
นวลอีทนวลนะ
โซน เหรอ
เออ
เนี่ยเออพอตัวใช้พวกนี้แล้วก็หน้านวลนวล
ใช่ แต่เราก็ไม่ได้ทาแป้งเลยนะเธอทาไหมฉันไม่ทาเลย
อืม
ไม่ทาหนู
ทั้งวัน
หน
ก็ไม่ทา
ติด
เนี่ยเหรอ
เดียวเออไม่
ไว้กระดาษต้อง
ก็นี่ก็หนเดียว
ทาเลย
ติดไว
จากบ้านก็เป็นอย่างเงี้ย
้ ทีเนี้ยแล้วก็ครีมทามือเพราะว่าเดี๋ยวนี้ใช้แอลกอฮอล์บ่อยๆมือมันจะแห้งไง
เหมือนกันหนเดียว มือแห้ง
อ๋อ
คะก็ต้องใช้ครีม
ถ้าถ้าเราไม่ทาระหว่างวันเคยไหมคะมีวันใดวันหนึ่งที่ไม่ได้ทาครีมระหว่างวัน
ถ้าถ้าวันไหนลืมอ่ะแวะซื้อเหมือนอาก้อยแวะซื้อลิปสติกอาอีต้องแวะซื้อครีมทามือ
โอ้โห คือไม่มีวันไหนที่ไม่ทาไม่สามารถ
ใช่ไม่งั้นมือมันเจ็บค่ะเพราะล้างมือ
ก็อีท
เจ็บ
บ่อย
ล้างมือบ่อย
ยังไงคะ
มันเจ็บมันเหมือนแห้งไงคะแห้งแล้วมันก็ขาดความชุ่มชื้น
มือแตก
แม่เข้าใจความรู้สึกนี้ไหม
ใช่
มือแห้งเข้าใจ
ไม่มือเจ็บอะว่าไม่ได้ทาครีมระหว่างวันอะ
ไม่เคยเจ็บ
ไม่รู้ ไม่รู้เรื่อง
แม่นี่คือไม่ทามากี่วันก็ไม่รู้สึกอะไรเลยก็คืออาอีก็คือต้องมีแป้ง้
แป งกระดาษซับมันแล้วก็ครีมทามือ
ใช่ไหมคะ แล้วลิปสติกอะคะ
ไม่ค่อยอะค่ะเพราะว่าเป็นคนที่เหมือนทาปากตอนเช้าหนเดียวอะ
ไม่ค่ะ
แล้วอยู่ยั้งยืนยงเลยเหรอคะแล้วกินอะไรอะคะ
ก็อยู่อย่างเงี้ย ก็ไม่ต้องทา ยิ่งตอนนี้ใส่แมสต้องทาหรอกค่ะ
เออ
ปากอาอีทเขาสวยเป็นสีชมพู
สีชมพูอยู่แล้ว
อ๋อเขาก็ไม่ต้องทาก็ได้เราก็ไม่ปากไม่ต้องทาลิปมงลิปมันอะไรอย่างงี้
อ๋อเหรอ เหรอ ไม่ต้องอ่ะ
เอออีทเขา
โอ้แต่ละคนก็จะมีปัญหาที่แบบที่ต้องดูแลไม่เหมือนกันนะคะ
อืม ค่ะ ค่ะปากไม่แห้งแต่มือแห้ง
เออ เออ
ก็เรียกว่าเป็นสามสิ่งที่แม่ๆแต่ละคนขาดไม่ได้ส่วนของแม่เคยบอกไปแล้วก็ตามนั้น
หวีหวีมีหวีอีกอันหนึ่ง
แม่สี่แล้วสี่
แป้งแม่แต่เมื่อกี้นึกไม่ออกว่าอะไร
อ๋อตอนนี้นึกออก
แม่รู้ไม่เคยเห็นแม่หวีผมเลย
หวีแม่ต้องมีหวีติดไปเหมือน
เพื่อนเห็นโยใช้นิ้วอะ
ใช่ จริงหนูว่าเห็นแม่ทำอย่างเงี้ย
เราเห็นโยอย่างนี้แหละ ใช่ใช่
หนูไม่เคยเห็นแม่หวีเลย
เวลาไปข้างนอกอยู่บ้านก็ไป
ไปไหนอะไม่เห็นหวี
มันก็ต้องมีหวีสำหรับหวีผม
เออ
โอ้ยเป็นสิ่งที่เป็นหวีล่องหนที่ไม่มีใครเคยเห็นแม่ใจ ก็สำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้เนาะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
อ่า เออขอจะ subscribe กระดิ่งกิ้งกิ้ง Mom and Me Story
Subscribe กระดิ่งกิ้งกิ้ง Mom and Me Story.
ค่ะ
เย้ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย
เย้บ๊ายบายนะคะ